นี่ก็จะมารีวิวรถตามที่ขอนะครับ เป็นรถ กู้ภัย สี่คูณสี่ ของหนองแขมเรา ก็จะเป็นรถ ยี่ห้อ Mitsubishi Strada รุ่น แอล สองร้อย เครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า เป็น โฟร์ wheel นะครับ โฟร์ wheel มี โฟร์ High โฟร์ Low หน้ารถก็ประกอบไปด้วย winch หรือรอกไฟฟ้านะครับ แรงดึงไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์แล้วก็เป็นมอเตอร์ไฟฟ้า สิบสอง โวลต์ เป็นรถ โฟร์ wheel นะครับ เมื่อมี โฟร์ High โฟร์ Low เกียร์ ห้า ระดับ แล้วก็มีวิทยุทั้ง
มีวิทยุระบบทั้ง
อ่า ปัจจุบันนะครับ คันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ดับเพลิงหรือว่า เอาไปกู้ภัยแล้วเท่าไหร่จะใช้จับงู ก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆก็คือ เอาไปต่อกับหัวแดงเพื่อส่งน้ำ หรือว่าไปดูดน้ำจากธรรมชาติเพื่อฝึกซ้อมหัวฉีดกัน ประมาณนี้ครับ
ข้างหลังเป็นตู้นะครับ ไล่เปิดดูทีละฝั่งมีอะไรบ้าง
ก็มีกระสอบ มันตอนนี้มันกลายเป็นเอาไว้รถไว้สำหรับจับงูก็เลยจะมีกระสอบกับ ไม้จับงูถ้าเป็นส่วนใหญ่ โอเค ถังน้ำมันของเครื่องสูบน้ำดับเพลิงมีถังดับเพลิง
มีเครื่องสูบน้ำในตัว
อันนี้เป็นที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็น
เพลิง
สวิตช์เสาไฟแต่ตอนนี้เราถอดออกไปแล้ว เป็นสปอตไลท์ ไฮไลท์ของคันนี้ ปั๊มน้ำยี่ห้อโลเทค
มีสายโฮสเร็วในตัวครับ
มีสายโฮสเร็ว
ปั๊มน้ำ
เครื่องยนต์หกสิบสี่
ในตัว
แรงม้า อัตราการฉีดน้ำ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ลิตรต่อนาที แรงดันอยู่ที่ประมาณ เจ็ด บาร์ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับ เครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้
ประมาณนี้โอเค
จะมีสายส่งน้ำดับเพลิงเป็นแบบผ้า นี่ก็มีนี่ถังน้ำขนาด สี่ร้อย ลิตร อะไร
หัวหัวรับน้ำ
อ่า แล้วนี่ก็เป็นถัง เอส ซี บี เอ
ยี่ห้อเฟนซี่
เป็นซี่ ก็มี
คร่าวๆ
บันไดสไลด์สามท่อนอยู่ข้างบน ก็คร่าวๆประมาณนี้
โอเคประมาณนี้ขอบ
โอเค
ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Chill for a nigga
สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วที่เรารีวิวนะฮะแล้วมีคนบอกว่ารถเราสกปรกเราก็เลยจะมารีวิวล้างรถให้ดู
ผู้ชายล้างรถ
เคยเห็นแต่ผู้หญิงล้างรถกันใช่ไหม
อ่า
มาดูผู้ชายล้างรถบ้างเป็นไง
ทำ ทำท่าเซ็กซี่หน่อยเซ็กซี่ โอ้โห
I don't give a fuck about niggas. I don't give a fuck about hoes. I don't give a fuck about your bros. I don't give a fuck about your toes, your hoes, your manicure, pedicure toes. I'm coming on the block with the rocks, twenty inch Glocks in my socks. Niggas keep throwing that crazy ass shit. If I go to jail, I'ma keep a lot in the sock.
ใช้แล้วต้องดูแลด้วยนะครับ
I got that from Ken. All of my hoes, they spend on me. All at the mall, I'm bending Benzes, twenty inch rims on ends. Bitches is coming to the mall and they going in frenzy.
ล้างเสร็จแล้วก็ต้องมาเช็ดนะครับ นี่ด้วยผ้าชานม เฮ้ย ชามัวมัว เฮ้ย ถูกแล้ว นี่นี่เช็ดผ่านโลโก้ วูบอ่ะฮะหนึ่ง เว้ย